วัดกลางคลองวัฒนารามหรือวัดอุโบสถสีม่วง
วัดนี้คือวัดสีม่วงใช่ไหมเคส
ตั้งอยู่ที่อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
โบสถ์สีม่วงอุโบสถสีม่วง ไปเลย ค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะไป เข้าไปเลย ค่ะ
เมื่อเข้ามาชมภายในอุโบสถ
อ่ะไปไป
ทั้งลวดลายและผนังโบสถ์ ทั้งเสาและเพดานประดับประดาไปด้วยสีม่วง สวยสดงดงามเป็นอย่างยิ่ง ภายในโบสถ์มีหลวงพ่อโป พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านนับถือตั้งประดิษฐานอยู่ ส่วนผนังฝั่งตรงข้ามจะมีช้างสองเชือกและพระแม่ธรณีบีบมวยผม
เราจะเดินวนรอบ
และเพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลเด็กๆก็ได้เดินเวียนรอบฐานหลวงพ่อโปสามรอบ
องค์พระ หลวงพ่อโป สามรอบ
และที่เด็กๆชอบมาก ที่พื้นอุโบสถมีทั้งปลาคราฟและดอกบัว และเหมือนพวกเรากำลังยืนอยู่บนน้ำ
ปลาอยู่ตรงไหน หนูดูสิ
นี่ไง
ไหนปลา นี่ไง นี่ไง โอ้ยปลา แล้วไหนช้าง ช้างอยู่ไหน ช้าง ช้าง ช้างมีไหมลูก
ปัจจุบันนี้ทางวัดยังสร้างไม่เสร็จ
อันนี้คือบริเวณรอบๆ
เชิญชวนผู้มีจิตศรัทธามาร่วมทำบุญกันได้ค่ะ หลังจากไหว้พระเสร็จแล้วเราก็พาเด็กๆมาไหว้บรรพบุรุษ
อันนี้คือที่บรรจุอัฐิ ซึ่งเป็นของ ของวัด ซึ่งก็จะมีตายายของเราอยู่ในนั้นด้วย
เด็กๆก็ได้มาไหว้อัฐิของคุณทวด
บารมีป่าไพลียังไม่เสร็จ
จากนั้นพวกเราก็ได้ไปเดินชมรอบๆวัด ซึ่งวัดกลางคลองตั้งอยู่ริมคลอง
วัดกลางคลอง วัดกลางคลองก็อยู่ริมคลอง
และมีจุดที่น่าสนใจอีกหลายจุด ติดตามชม อี พี ต่อไปนะคะ
ก็อยู่ริม
ไม่มันอยู่กลางคลอง
จริงเหรอ กลางคลอง
มันเพียงไปเล่นสนามเด็กเล่นกันอยู่ตรง